ตอนที่290เกิดความตระหนก ฟ่านเสียนนั่งอยู่ในรถม้า เพ่งตาออกไปยังเบื้องนอก กล่าวเบาๆว่า ไม่ว่าตอนนี้ท่านตายแล้ว หรือว่าถูกตระกูลหมิงปล้นชิงตัวไป สรุปแล้วช่วงเวลานี้ท่านไม่สามารถปรากฏสู่สายตาผู้คน ทางสำนักจัดเตรียมสถานที่ให้แล้ว ท่านซ่อนตัวไว้ก่อน รอจนเหตุการณ์สงบแล้วค่อยออกมา หมิงซื่อแหย่รับคำอย่างอ่อนล้าคำหนึ่ง ฟ่านเสียนเหลียวมองมันแวบหนึ่ง อดสั่นศีรษะมิได้กล่าวว่า ตอนแรกให้หมิงเล่าชีพบปะกับท่าน ท่านสมควรรับปาก อย่างนั้นก็ไม่ต้องรับความตื่นตระหนกเช่นนี้แล้ว หมิงซื่อแหย่ขบกรามกรอดกล่าวว่า ผู้ใดคาดคิดว่าแม่ลูกคู่นี้จะโหดเหี้ยมอำมหิตถึงเพียงนี้ ฟ่านเสียนสั่นศีรษะอย่างอับจนปัญญากล่าวว่า ชาติตระกูลที่ใหญ่โตเช่นนี้ หากคิดอยู่รอดปลอดภัย ย่อมต้องใช้เครื่องเซ่นสังเวยมากมาย หมิงซือแหย่นิ่งเงียบงัน ลูบคลำลำคอที่ถูกเส้นเชือกรัดจนแดงก่ำ ทราบว่าตนเองเพียงเป็นเครื่องเซ่นสังเวยชิ้นหนึ่ง ไม่มีคุณสมบัติร้องขออันใด รถม้าแล่นไปตามเส้นทางที่กำหนดพอถึงครึ่งทาง ปรากฏรถม้าอีกคันมารับตัวหมิงซื่อแหย่ไป ภายในรถคงเหลือฟ่านเสียนกับผู้คนสังกัดกำลังกลุ่มย่อยของหวังชีเหนียน ส่วนพยัคฆ์พิทักษ์ทั้งเจ็ดทำตามคำสั่งของกันดั้ม กระจายอยู่รอบรถม้าปกปิดร่องรอยเอาไว้ ผู้ใต้บังคับบัญชาคนหนึ่งถามเบาๆว่าใต้เท้าหลังจากนี้จะไปที่ใด ฟ่านเสียนขบคิดแล้วกล่าว รออีกครึ่งชั่วยาม ให้ส่งเทียบไปยังตึกผู้บัญชาการ ข้าพเจ้าต้องการพบเสวียงชิงอีกครั้ง จากนั้นเพ่งตาถามผู้ใต้บังคับบัญชานั้นว่าจัดห้องขังเรียบร้อยแล้วกระมัง ผู้ใต้บังคับบัญชานั้นขานรับว่าถูกแล้วทั้งวางคนอยู่ที่ที่ทำการขุนนางเจ้าฟู่ ตอนนี้ตระกูลหมิงไม่อาจรอดพ้นจากข้อหาปล้นคุก แต่ว่า ฟ่านเสียนขมวดคิ้วกล่าวว่าบอกตรงๆเถอะ ผู้น้อยขบคิดไม่เข้าใจ หากตระกูลหมิงคิดฆ่าหมิงซื่อแหย่ยัดเยียดความผิดให้ ก็ไม่จำเป็นต้องกระทำอย่างเอิกเกริกถึงเพียงนี้ ฟ่านเสียนสั่นศีรษะกล่าวว่าวิธีที่ใช้ไม่สำคัญ ประเด็นอยู่ที่เวลาวันนี้ สำนักตรวจสอบเข้าสวนอุทยานหมิงไปตรวจค้นหมิงซื่อแหย่ตายในคุกใหญ่ ไม่ว่ามันตายอย่างไร ตระกูลหมิงดำเนินการตามหลังอย่างไร ขอเพียงมันตกตาย มีคนพบศพของมัน ไม่ว่าชาวบ้านหรือคหบดีแดนเจียงหนันจะเข้าใจว่าเป็นการลงมือของข้าพเจ้า มันยิ้มพลางกล่าวสืบต่อ ตระกูลหมิงเฝ้ารอให้ข้าพเจ้าอดรนทนรอไม่ไหว บุกเข้าสวนอุทยานหมิง ค่อยทิ้งเบี้ยตัวนี้ออกมา หากว่าตอนนี้หมิงซื่อแหย่ยังไม่ตาย ข้าพเจ้ายังนึกเคลือบแคลงสงสัยว่าตระกูลหมิงจะดำเนินบทโศกอย่างไร รถม้าหยุดลงอย่างช้าๆ แสงอาทิตย์ยามเช้าส่องต้องถนนยาว สาดส่องจิตใจผู้คน จากนั้นส่องต้องหลังคารถม้าสีดำคันนี้คล้ายกับจะลบความเย็นเยียบในใจของผู้คนที่นั่งอยู่ภายใน คาดว่าทางสวนอุทยานหมิงคงโกลาหลวุ่นวายแล้ว ฟ่านเสียนจึงเลิกม่านประตูลงจากรถ เหล่าพยัคฆ์พิทักษ์ก็ห้อมล้อมเข้ามาสาวเท้าไปยังตึกผู้บัญชาการอันตระหง่านหลังนั้น ปรากฏคนของสำนักตรวจสอบยื่นส่งนามบัตรของฟ่านเสียนออกไป คนเฝ้าประตูไหนเลยกล้าขัดขวาง ผู้ช่วยขุนนางคนหนึ่งรีบรุดมาชักนำของคณะฟ่านเสียนเข้าไป ยังคงเป็นห้องหนังสือห้องนั้น ยังคงมีแต่ผู้บัญชาการเส้นทางเจียงหนันเสวียงชิง กับใต้เท้าผู้แทนพระองค์ฟ่านเสียนสองคน ฟ่านเสียนบอกเจตนาการมาตรงๆทั้งแจ้งต่ออีกฝ่ายว่า คนของสำนักตรวจสอบเข้าสู่สวนอุทยานหมิงแล้ว พอรับทราบความจริงที่เกิดขึ้น บุคคลหมายเลขหนึ่งแห่งเส้นทางเจียงหนันเสวียงชิง ยังรู้สึกว่ารอยย่นที่หางตาเพิ่มขึ้น ทอดถอนใจกล่าวช้าๆว่า มีเรื่องมากหลายที่รีบร้อนไปกลับไม่บรรลุ การเดินทางมายังแดนเจียงหนันเพื่อจัดการกับตระกูลหมิงเป็นเข็มมุ่งที่ฮ่องเต้รัชชิ่งกำหนดไว้ ฟ่านเสียนเพียงเป็นผู้ดำเนินการ เสวียงชิงเป็นคนใกล้ชิดกับฮ่องเต้ ย่อมล่วงรู้บ่อเกิดของเรื่องราว แต่ในทางปฏิบัติแตกต่างจากฟ่านเสียนอย่างมาก ราชสำนักไม่ได้กำหนดตารางเวลาที่แน่นอนที่จะจัดการกับตระกูลหมิงสำหรับกับฮ่องเต้ พระองค์เชื่อว่าทรงมีเวลามากมาย มีความอดทนในการรับประทานตระกูลใหญ่แดนเจียงหนันลงไปอย่างช้าๆ ดังนั้นเสวียงชิงไม่รีบร้อนลงมือ หากแต่ใช้ไม้นวมเป็นหลัก มิให้เกิดความเคลื่อนไหวใหญ่โต สร้างความปั่นป่วนวุ่นวายแก่แดนเจียงหนัน สั่นคลอนถึงฐานรากของราชสำนัก ดังนั้นฟ่านเสียนวันนี้เดินทางมาแจ้งเรื่องเข้าสู่สวนอุทยานหมิง เสวียงชิงย่อมไม่มีอารมณ์ดีสักเท่าใด มันขบคิดไม่เข้าใจว่าฟ่านเสียนรีบร้อนทำอะไร ขุนนางสูงศักดิ์อายุไม่ถึง20 ปีผู้นี้รออีกหลายปีจะเป็นไร มันบังเกิดความคับข้องใจทราบว่าความเคลื่อนไหวของฟ่านเสียนครั้งนี้ เพื่อบีบบังคับให้ตนเองติดตามขึ้นเรือจับดาบฟาดฟัน สำนักตรวจสอบเข้าสวนอุทยานหมิงแล้ว หากทั้งสองฝ่ายเกิดการปะทะ ตนเองในฐานะผู้บัญชาการเส้นทางเจียงหนันต้องรักษาความสงบของท้องถิ่น เมื่อถึงเวลาออกแรงก็ต้องออกแรง ก่อนหน้านี้เสวียงชิงไม่ยอมรับปากเพราะไม่มีความมั่นใจจัดการกับตระกูลหมิง มิหนำซ้ำก็เกิดนึกกริ่งเกรงต่อกระแสที่มหานคร ยามนี้พอเผชิญกับแรงกดดันจากฟ่านเสียนต้องบังเกิดโทสะคุกรุ่นกล่าวเสียงหนักๆว่าหากเกิดความวุ่นวายจะให้ผู้ใดรับผิดชอบหรือ ฟ่านเสียนครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจึงกล่าวอย่างจริงจังว่าสมควรไม่เกิดความวุ่นวายอันใด เสวียงชิงกวาดมองมันอย่างเย็นชากล่าวว่ามิใช่เราขุนนางยกตนข่มท่านแต่ถึงอย่างไรเป็นผู้อาวุโสคนหนึ่งเรื่องนี้ท่านไม่ละเอียดรอบคอบพอตระกูลหมิงย่อมอ่อนข้อครึ่งปี ไม่ย่อมนะตระกูลหมิงยอมอ่อนข้อครึ่งปีเพียงรอให้ท่านข่มเหงมันตอนนี้ท่านบุกรุกถึงถิ่นพวกมันไหนเลยยอมพลาดโอกาสเช่นนี้ ฟ่านเสียนสั่นศีรษะกล่าวว่าเมื่อเข้าสวนอุทยานหมิงพวกมันยังมีวิธีใด เสวียงชิงหลุบตาลงกล่าวว่าตระกูลหมิงจัดตั้งกำลังส่วนตัว 1,000 นายราชสำนักแม้รู้ แต่เห็นแก่พวกมันกระทำความดีความชอบราชสำนักเพียงลืมตาข้างหลับตาข้าง ตระกูลใหญ่ที่มีสมาชิกหลายหมื่นคนและใช้ชื่อต่างๆจัดตั้งกำลังส่วนตัว 1,000 นายหาใช่เรื่องยากลำบากไม่แต่ฟ่านเสียนพอฟังต้องเค้นหัวเราะอย่างเย็นชากล่าวว่าที่แท้กระทำความดีความชอบให้กับราชสำนักหรือกระทำความดีความชอบให้กับชมรมจินซานหรือ เสวียงชิงพอฟังคำชมรมจินซานต้องนิ่งเงียบงันไปแดนเจียงหนันที่อยู่ในการปกครองของมันกลับปรากฏหน่วยงานลับที่มีขุมกำลังอันยิ่งใหญ่เช่นนี้ ไม่อาจบอกว่าไม่ใช่ความบกพร่องของมันในสารลับที่ฮ่องเต้ส่งมาได้ตำหนิติเตียนมันแล้ว เสวียงชิงทราบว่าฟ่านเสียนคิดใช้หัวข้อของชมรมจินซานสะกดข่มมัน ต้องสั่นศีรษะอย่างอับจนปัญญากล่าวว่า ท่านมีแผนการในใจอย่างไร ฟ่านเสียนเงียบงันชั่วขณะจึงกล่าวตระกูลหมิงเตรียมฆ่าหมิงซื่อแหย่ป้ายความผิดมาที่สำนักตรวจสอบเรื่องนี้ถูกข้าพเจ้าสกัดขัดขวางไว้ เสวียงชิงใจหายวาบกล่าวว่าที่คุกใหญ่เมืองซือโจวหรือ ยามนี้มันค่อยทราบว่าฟ่านเสียนจะไหนคิดอ่านเป็นมั่นเหมาะ ฟ่านเสียนกล่าวว่าตระกูลหมิงไม่กล้าชูธงก่อกบฏต่อให้จัดตั้งกำลังส่วนตัว 1,000 ข้าพเจ้าเพียงส่งคนไป40คนพวกมันก็ไม่กล้าขยับเคลื่อนไหว มันยิ้มพลางกล่าวสืบต่อพวกมันไม่ใช่สมชอบ ถอยอำพรางลุกหรอกหรือข้าพเจ้าต้องการดูว่าพวกมันจะถอยถึงที่ใด เสวียงชิงหลับตาลงเล็กน้อยกล่าวว่าไม่กล้าขยับเคลื่อนไหวจริงหรือท่านหาได้ถือราชโองการเข้าไปไม่ ฟ่านเสียนสวนคำว่าไม่ได้ถือราชโองการแต่มีพระแสงกระบี่ของเจ้าชีวิต เสวียงชิงกล่าวอย่างเฉยชาว่าขอเพียงสวนอุทยานหมิง ยอมสูญเสียผู้คนสักหลายคนปลุกเร้าอารมณ์ผู้คนขึ้น ไม่แน่ว่าไม่สามารถฝังชีวิตคนของสำนักตรวจสอบ ทั้ง40กว่าคนไว้พระแสงกระบี่หรือสวนอุทยานหมิงสามารถแก้ต่างว่าพวกมันไม่ล่วงรู้ข้อนี้เพียงเข้าใจว่าใต้เท้าเสี่ยวฟ่านสำนักตรวจสอบคิดฆ่าคนแย่งชิงสมบัติถูกบังคับให้ตอบโต้อย่าลืมว่าหลายเดือนนี้ตระกูลหมิงปูทางไว้แล้ว ยามนี้พอเกิดเรื่องขึ้นผู้คนทั้งแผ่นดินล้วนเชื่อพวกมัน คำพูดนี้จี้ถึงใจดำฟ่านเสียนทราบหากว่าบีบคั้นตระกูลหมิงเข้าตาจนพวกมันไม่ใช่กระทำเรื่องอันบ้าคลั่งเช่นนี้ไม่ได้ด้วย รากฐานที่แดนเจียงหนันของตระกูลหมิงบวกกับแรงหนุนในมหานคร สามารถฉีกหน้าฟ่านเสียนอย่างยับเยินมิหนำซ้ำสำนักตรวจสอบเข้าสวนอุทยานหมิงก่อน ต่อให้ทั้งสองฝ่ายจับอาวุธเข้าหากันผู้คนก็ยืนอยู่ฝ่ายตระกูลหมิง แต่ที่เหนือความคาดหมายคือฟ่านเสียนคล้ายไม่นำพากับข้อนี้ใบหน้าที่อ่อนเยาว์หล่อเหลาปราศจากอารมณ์พลุ่งพล่านแม้แต่น้อย เสวียงชิงอดขมวดคิ้วมิได้ในที่สุดฟ่านเสียนเอ่ยปากแล้วมุมปากปรากฏรอยยิ้มเย้ยหยันขึ้นกล่าวว่าตระกูลหมิงรอให้ข้าพเจ้าลงมือข้าพเจ้าใหญ่ไม่ใช่รอให้ตระกูลหมิงลงมือเช่นกัน ขอเพียงฉีกหน้าลงมือหากพวกมันกล้าแตะต้องคนของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะกล่าวโทษพวกมันคิดกบฏ ไม่ว่าผู้คนทั้งแผ่นดินเชื่อหรือไม่ข้าพเจ้าจะครอบหมวกใบนี้ต่อหมิงเหล่าไท่จิน มันอยู่ต่อหน้าผู้บัญชาการเส้นทางหนึ่งกับบอกกล่าวเรื่องราวผิดกฎหมายเช่นนี้ไม่อาจบอกว่าไม่ขวัญกล้าบังอาจ แต่คำพูดหลังจากนี้ของฟ่านเสียนกลับสร้างความเย็นเยียบแก่เสวียงชิงจนจับใจ ฟ่านเสียนยิ้มพลางกล่าวว่าย่อมไม่มีผู้ใดเชื่อว่าพวกมันจะกบฏแต่ยามใดที่เกิดการต่อสู้ทัพทมิฬดำที่ตั้งทัพอยู่ทางเจียงเป่ยจะเคลื่อนเข้ามาข้าพเจ้าจะเข่นฆ่าคนในสวนอุทยานหมิงจนหมดสิ้นขอเพียงสมาชิกในบ้านทั้งหกถูกฆ่าตายคงเหลือเซี่ยซิเฟยคนเดียวอย่างมากเพิ่มหมิงซื่อแหย่อีกคน ราชสำนักยังคงควบคุมทรัพย์สินของตระกูลหมิงไว้ขอเพียงบรรลุถึงจุดหมายต่อให้ใช้วิธีสกปรกไปบ้างก็หาเป็นไรไม่ มันเหลียวหน้ามาจับจ้องมองตาของเสวียงชิงกล่าวว่าข้าพเจ้าเชื่อว่าหากสำนักตรวจสอบเราสูญเสียผู้คน40กว่าคน ข้าพเจ้าค่อยเคลื่อนกำลังมายังเมืองซูโจวท่านคงไม่ขัดขวางข้าพเจ้ากระมัง เสวียงชิงลูกตาหดเล็กลงหากว่าเรื่องราวพัฒนาไปทางนั้นสำนักตรวจสอบทุ่มเจ้าหน้าที่ลงไป40กว่าคนตนเองยังขัดขวางไม่ให้ทัพทมิฬดำลงใต้ เกรงว่าสำนักตรวจสอบคงคลุ้มคลั่งขึ้นมาหากตอแยชายชราที่นั่งบนเก้าอี้ล้อเลื่อนนั้นบันดาลโทสะ ต่อให้ตนเองเป็นผู้บัญชาการเส้นทางหนึ่ง คงไม่มีจุดจบที่ดี เสวียงชิงจับจ้องมองดวงตาที่ใสซื่อบริสุทธิ์ของฟ่านเสียนคู่นั้น อยู่ดีๆบังเกิดความเย็นเยียบจับใจค่อยทำความรู้จักขุนนางหนุ่มผู้นี้ใหม่ที่แท้ฟ่านทีซือแห่งสำนักตรวจสอบเป็นบุคคลอันร้ายกาจที่ฆ่าคนโดยไม่กระพริบตาพฤติการของคนหนุ่มช่างบ้าคลั่งจริงๆ เสวียงชิงกล่าวว่าอย่างนั้นท่านเล่าหากว่าใช้เลือดล้างสวนอุทยานหมิงฟ่านเสียนย่อมไม่มีเหตุผลอันดี ย่อมไม่มีผลอันดี มันไม่เชื่อว่าใต้เท้าเสือฟ่านผู้ยิ่งใหญ่จะเดิมพันกับตระกูลหมิงด้วยชีวิต ฟ่านเสียนทวนคำว่าข้าพเจ้าหรืออย่างมากถูก ถอดถอนจากบรรดาศักดิ์ปลดออกจากตำแหน่งกลายเป็นสามัญชนอย่างมากก็เนรเทศไปไกล 3,000 ลี้ มันนึกถึงบทสรุปของตนเองต้องหัวเราะฮาฮากล่าวว่าใต้เท้าเสวียงชิงไม่ใช่ ไม่ทราบข้าพเจ้าผู้นี้สามารถไปทั่วแผ่นดิน เสวียงชิงอดสั่นศีรษะทอดถอนใจมิได้กล่าวว่าอย่างนั้นสมุนที่ท่านส่งเข้าไปยังสวนอุทยานหมิงล้วนเป็นหมากที่ถูกละทิ้งหรือ ฟ่านเสียนหลับตาลงสั่นศีรษะกล่าวว่าไม่ที่ข้าพเจ้ากล่าวเป็นสภาพที่เลวร้ายที่สุดแต่ข้าพเจ้าเชื่อว่าด้วยความลึกซึ้งของสองแม่ลูกตระกูลหมิงต้องไม่เลือกวิธีนี้ดังนั้นข้าพเจ้าเกิดความสงสัยอยากรู้ว่าตระกูลหมิงเตรียมรับมืออย่างไร มันพลันลืมตาขึ้นยิ้มพลางกล่าวว่านี่คล้ายกับการเล่นไพ่ข้าพเจ้าต้องการทราบว่าฝ่ายตรงข้ามเตรียมทิ้งไพ่อันใดบางครั้งข้าพเจ้าก็มีนิสัยอยากรู้เช่นนักพนันผู้หนึ่ง หนังตาของเสวียงชิงเต้นกระตุกคราหนึ่งกล่าวว่าหวังว่าท่าน ไม่วินิจฉัยผิดพลาดฝ่ายบัญชีที่แซ่โจของชมรมจินซานยังอยู่ในสวนอุทยานหมิง ฟ่านเสียนกล่าวให้กำลังใจใต้เท้าจงตู่ผู้นี้ว่าโปรดวางใจข้าพเจ้ามีคนอยู่ในสวนอุทยานหมิงเสวียงชิงขมวดคิ้วไม่ทราบว่าฟ่านเสียนวางตัวผู้ใดอยู่ในสวนอุทยานหมิงด้วยศักดิ์ฐานะของมันมักย่อมไม่สะดวกกับการถามไถ่จึงปิดปากลง ผู้นำของทางการจากแดนเจียงหนันทั้งสองจึงนั่งนิ่งเงียบงันอยู่ในห้องหนังสือรอฟังข่าวจากทางสวนอุทยานหมิง ทั้งสองรอคอยไม่นานข่าวคราวก็ถูกส่งมาถึงซื่อแหย่ประจำตึกผู้บัญชาการรุดถึงข้างกายเสวียงชิงกระซิบที่ข้างหูมันเที่ยวหนึ่ง เสวียงชิงนิ่งเงียบงันไปจากนั้นมองดูฟ่านเสียนทอดถอนใจกล่าวว่า ไพ่ที่ฝ่ายตรงข้ามทิ้งออกมาคล้ายอยู่เหนือความคาดหมายของท่าน เราจะเคลื่อนกำลังแล้ว ฟ่านเสียนรับฟังจนขมวดคิ้วเสวียงชิงฝืนยิ้มพลางกล่าวสืบต่อที่เคลื่อนกำลังเพราะเพื่อความปลอดภัยของสมุนของท่านไม่ใช่เพื่อป้องกันท่านล้างสวนอุทยาน เสวียงชิงทราบว่าตนเองไม่ต้องบอกกล่าวกับมันโดยละเอียดเพียงพกพาสีหน้าอันตื่นตระหนกรีบรุดออกจากห้องหนังสือ ฟ่านเสียนกระปุดลุกขึ้นรับฟังต้นสายปลายเหตุของเรื่องราวจากปากของกำลังกลุ่มย่อยของหวังชินเหยียนซึ่งรออยู่ที่หน้าประตู ข่าวคราวของสำนักตรวจสอบสมควรรวดเร็วกว่าตึกผู้บัญชาการ แต่จะอย่างไรตอนนี้คนอยู่ในตึกผู้บัญชาการการส่งข่าวจึงชักช้ากว่าเล็กน้อย แต่ฟ่านเสียนพอทราบเรื่องที่เกิดขึ้นในสวนอุทยานหมิงก็มีสีหน้าตื่นตระหนกดุจเดียวกับเสวียงชิง ต้องอ้าปากค้างทอดถอนใจกล่าวว่าช่างเด็ดขาดนักยังเด็ดขาดกว่าที่ข้าพเจ้ากระทำอีก มันตระเตรียมด่าคำหยาบคายเพื่อระบายความรู้สึกอันเหลวไหลที่ส่วนลึกของจิตใจ สุดท้ายยังสะกดกลั้นไว้ฝืนยิ้มพลางสั่นศีรษะสีหน้าค่อยกลับคืนสู่ความสงบทีละน้อยจากนั้นสั่งการติดต่อกันว่า ให้ตั้งจิเวียถอนกำลังกลับมาแม้ถูกทุบตีไม่ตอบโต้แม้ถูกด่าทอไม่ด่าตอบ กำลังกลุ่มย่อยของหวังชีเนียนนั้นรับคำจากไปฟ่านเสียนก็ติดตามออกมาถึงหน้าประตูใหญ่ของตึกผู้บัญชาการ เห็นภายในตึกผู้บัญชาการชุลมุนวุ่นวายขุนนางที่ส่วนใหญ่ยังไม่ทราบเบื้องหลังความในหันไปมองหน้ากัน ไม่ทราบว่าแต่เท้าจงตู่ไฉนเลือกเวลานี้รักษาความสงบของตัวเมืองและไม่ทราบว่าไฉนเรียกระดมแม่ทัพบู๊ทั้งหมดภายในเมืองมาหารือเรื่องราว ฟ่านเสียนย่อมไม่มีคุณสมบัติเข้าร่วมหารือแต่ก็ทราบว่าตนเองวันนี้ไม่สะดวกของการจับเจ่าอยู่ในตึกผู้บัญชาการมรสุมที่กำลังจะมาถึง ต้องให้ใต้เท้าเสวียงชิงรุดไปปลอบขวัญส่วนตนเองสมควรกระทำเรื่องอื่น ฟ่านเสียนก้าวขึ้นรถม้ายกมือนวดเฟ้นหว่างคิ้วจู่ๆกล่าวกับกันดั้มที่ข้างกายว่า ความจริงแล้วเรื่องประการหนึ่งจะเดินอย่างไรเพียงขึ้นอยู่กับระดับขั้นตอนของคนตาย กันดั้มงงงันวบไม่ทราบว่าใต้เท้าถีซือกล่าวอันใดฟ่านเสียนยกมือเกาศีรษะกล่าวว่าข้าพเจ้าต้องการให้มันตกตายชัดๆแต่หากว่ามันชิงตกตายก่อนที่ข้าพเจ้าจะให้มันตายพวกเรากลับมีปัญหาอยู่บ้าง กันดั้มขมวดคิ้วถามว่าผู้ใดตายแล้ว ฟ่านเสียนยิ้มพลางกล่าวว่าเหล่าไท่จินตระกูลหมิงที่ไม่ทราบชุบชีวิตคนยากจนข้นแค้นเท่าใด เพราะไม่อาจทนรับความอัปยศที่สำนักตรวจสอบบุกรุกสวนอุทยาน ไม่อาจทนรับใต้เท้าเสี่ยฟ่านกดขี่ข่มเหงเช้าวันนี้จึงผูกคอตายหมิงเหล่าไท่จินฆ่าตัวตายหรือ กันดั้มก็ตกอยู่ในความตื่นตระหนกถึงแม้ว่ามันมาจากมหานคร แต่ก็ทราบว่าท่านญาติทวดของตระกูลหมิงท่านนี้มีศักดิ์ตำแหน่งและบารมีอยู่ในแดนเจียงหนันถึงเพียงไหน ฟ่านเสียนกล่าวว่านี่เรียกว่ายอมตายเพื่อประกาศเจตนาหมิงชิงตาผู้นี้ช่างโหดเหี้ยม ยังโหดเหี้ยมกว่ามารดามันอีก ซึ่งความจริงหมิงเหล่าไท่จินไม่คิดตาย นี่ย่อมเป็นวาจาไร้สาระ ในโลกนี้ไม่มีผู้ใดคิดใคร่ตาย ม่านว่าหมิงเหล่าไท่จินย่างเข้าปัจฉิมวัย สูดได้กลิ่นอายของความตายมาหลายปี ทั้งเสพสุขมามากพอแล้ว แต่ว่านางยังไม่คิดตาย ตระกูลหมิงมีชื่อเสียงดีงาม เปิดโรงทานแจกข้าวต้ม มอบทุนการศึกษาแก่นักเรียน ไม่ทราบสร้างบุญกุศลมากน้อยเท่าใด ในสายตาของชาวเจียงหนันคล้ายเซียนวิเศษที่สถิตอยู่บนยอดเมฆ สวมใส่ภูษาภรณ์อันเพลิดเพลิน เป็นเหตุให้ชาวบ้านเจียงหนัน หรือแม้แต่สถานที่อยู่ห่างไกล มีคนเริ่มสร้างศาลบูชาขณะที่ยังมีชีวิตให้กับหมิงเหล่าไท่จิน หมิงเหล่าไท่จินแสดงว่าไม่ได้ผูกโยงเรื่องศาลบูชาขณะที่ยังมีชีวิต เข้ากับอายุขัยของตัวเอง ทั้งยังคาดเดาว่าตั้งศาลบูชาแล้วตัวเองสมควรมีชีวิตอีกหลายวัน ระหว่างนี้นางทุ่มเทสมาธิจิตใจกับการข่มขู่ของสำนักตรวจสอบที่แทรกซึมเข้ามาทุกแห่งหน ทั้งกำหนดแผนการรับมือไว้แต่แรก ยามเช้าอันสดใสหมิงเหล่าไท่จินพอฟังว่าสำนักตรวจสอบส่งคนเข้าสวนอุทยานมาตรวจค้นถึงกับบันดาลโทสะด่าทอว่า นับตั้งแต่สวนอุทยานหมิงปลูกสร้างแล้วเสร็จ <coughs> นับตั้งแต่สวนอุทยานหมิงปลูกสร้างแล้วเสร็จ ไหนเลยเคยเกิดเรื่องทางการเข้ามาตรวจค้น แม้แต่เท้าจงตู่เข้ามายังต้องรักษามารยาท ตัวบัดซบเหล่านี้บังอาจนัก ตึกน้อยของนางอยู่ส่วนลึกของสวนอุทยานหมิง ดังนั้นไม่ได้ยินเสียงรื้อค้นของสำนักตรวจสอบทางด้านหน้า แต่ความอับอายอัปยศนี้ยังสร้างความโกรธแค้นแก่นางยิ่งต้องหยีตาลงกล่าวว่าจะคิดปล่อยให้ตระกูลเราถูกข่มเหงเช่นนี้หรือ ผู้ที่ยืนอยู่ข้างกายนางเป็นประมุขตระกูลหมิงในนามเป็นบุตรคนโตของบ้านใหญ่หมิงชิงตา มันมีสีหน้าเทาหม่นทราบว่ามารดาหมายถึงอย่างไรจึงกล่าวเบาๆว่า คนออกไปแล้วแต่ว่า เล่าซื่ออันดับสี่ถึงอย่างไรเป็นพี่น้อง มิงเหล่าไท่จินจับจ้องมองบุตรชายตนเองด้วยความรังเกียจ ครุ่นคิดว่าไม่ใจดำอำมหิต ไหนเลยกระทำการใหญ่ได้ ไหนเลยประคับประคองตัวอยู่ภายใต้การจู่โจมของสำนักตรวจสอบ จบจนทางมหานครพลิกฟื้นตัวได้ ต้องใจดำอำมหิตกว่านี้ หมิงเหล่าไท่จินอบรมสั่งสอนเที่ยวหนึ่ง หมิงชิงตามองดูรอยย่นบนใบหน้ามารดาชรา สีหน้าปั้นรอยยิ้มอันกตัญญูรับคำคราหนึ่ง จบตอนนะครับ ตอนต่อไปนี้กระทำมาตุฆาตนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ